สวัสดีครับพี่น้องไปติดตามสถานการณ์การประชุมที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งมีสมาชิกรัฐสภาจากหลายประเทศไปประชุมกันที่นั่นปรากฏว่าสมาชิกทั้งหลายหลังจากทราบว่านางมัตวิเยนโกประธานสภาสหพันธรัฐรัสเซียจะขึ้นปราศัยก็เลยประท้วงเลย วิธีประท้วงก็คือเดินออกไม่ฟังเขาเรียกว่าคว่ำบาตรคว่ำบาตรคำปราศัยของนางมัตวิเยนโก นางนี่เป็นประธานสภาสหพันธรัฐรัสเซียนะ จะขึ้นปราศัยที่กรุงเจนีวา แต่สมาชิกรัฐสภาจากหลายประเทศเดินออกนอกห้องประชุมบอกว่าไม่ฟังถ้าหากนางมัตวิเยนโกจะขึ้นมาพูดที่กรุงเจนีวาไม่มีใครฟังพี่น้องปรากฏว่าสมาชิกหลายชาติเดินออกจากห้องประชุมเป็นเรื่องอับอายขายหน้านะเมื่อก่อนคนยังเกรงใจปูตินนะแต่ปัจจุบันนี้ไม่มีใครเกรงใจรัสเซียแล้วนะตอนที่ยังไม่ทำสงครามเขายังเกรงใจอยู่หลังจากที่นายปูตินก่อสงครามไม่มีใครเกรงใจแล้วข่าวแจ้งว่าสมาชิกรัฐสภาจากหลายชาติรู้เช่นเห็นชาติกำพืชของรัสเซียปากบอกว่าต้องการสันติภาพแต่เมื่อคืนนี้ยิงขีปนาวุธไปโจมตียูเครนหกลูกแล้วก็กามิกาเซ่อีกสามร้อยลูกสันติภาพป้อมึงเมื่อคืนที่ผ่านมารัสเซียยิงขีปนาวุธไปโจมตียูเครนหกลูกพร้อมด้วยกามิกาเซ่สามร้อยลูกการกระทำแบบนี้เขาเรียกว่าต้องการสันติภาพป้อมึงสิการกระทำแบบนี้เขาไม่เรียกว่าสันติภาพเขาเรียกว่าการกระทำของฆาตกรอาชญากรสงครามไม่ใช่สันติภาพถ้าต้องการสันติภาพจริงแล้วเสือกทะลึ่งยิงขีปนาวุธไปโจมตียูเครนทำไมเมื่อคืนซัดเข้าไปอีกนะพี่น้องแม่งระยำจริงๆเลยกามิกาเซ่สามร้อยตัวแล้วก็ขีปนาวุธหกลูกยูเครนสามารถสกัดได้ไหมสกัดได้แต่ไม่ทั้งหมด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สกัดได้พี่น้องมันก็มีหลุดอยู่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละมันไปถล่มโจมตีอาคารบ้านเรือนประชาชนพลเรือนก็เสียชีวิตอาคารก็เสียหายการกระทำแบบนี้เขาเรียกว่าสันติภาพหรือเขาไม่เรียกว่าสันติภาพเขาเรียกว่าการกระทำของอาชญากรสงครามด้วยเหตุนี้แหละสมาชิกรัฐสภาหลายชาติที่ไปประชุมกันที่กรุงเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์พากันประท้วงไม่ฟังคว่ำบาตรต่อให้นางมัตวิเยนโกจะพูดอะไรเขาก็ไม่ฟังพากันเดินออกจากห้องประชุมไปแล้วพี่น้องการไปปราศัยของนางรู้สึกว่าเป็นเรื่องโคตรขายหน้า